ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง IBOYSIX นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Royal Casino นะครับ ก็ เกมนี้นะครับเป็นเกมถูกกฎหมายนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นะครับ หรือจะดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมจะมาสอนเติม VIP 1 นะครับ ในเกม Royal Casino นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินของเราสักบาทนะครับ ถามว่า VIP 1 มันทำอะไรได้ใช่ไหมครับ ก็ มันจะสามารถนี่ครับ คือถ้าเราเป็น VIP 0เนี่ย มันจะเล่นได้แค่ห้องเดียวใช่ไหมครับ พอเราเป็น VIP 1 มันจะปลดล็อกห้องให้เราเล่นได้เยอะมากขึ้นครับ แล้วก็เกม จะปลดล็อกให้เราเล่นได้มากขึ้นนะครับ ก็ทีนี้เพื่อนๆอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่า เราจะเติม VIP 1 โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินสักบาทยังไงนะครับ ก็กดมาตรง โปรโมชั่นเลยนะครับ ตรงที่เป็นรูปมือเนี่ยครับ ข้างบนนี้เลย กดเข้าไปนะครับ มันก็ให้เราเชิญเพื่อน 7 คนนะครับ เราก็จะได้บัตร TrueMoney 50 บาท 1 ใบนะครับ นี่แหละครับ เราจะเอาบัตร TrueMoney ตรงนี้นะครับ ไปเติมนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินของเราสักบาทเลยนะครับ แค่เราเชิญเพื่อนมาเล่นเกมแค่นั้นเองครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ การเชิญเพื่อนมันทำยังไงกันนะครับ ก็กดมาตรงโค้ดโปรโมทของฉันนะครับ กดมาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีโค้ดของเรานะครับ ตรง PMC นี่ครับ โค้ดของเรา ก็สามารถแชร์ไปในเฟซหรือ LINE ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครทำคลิปลง YouTube ก็ เอาไป โปรโมทคลิปโปรโมทโค้ดของเราก็ได้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่า จะแลกบัตร TrueMoney ตรงไหนครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ ร้านแลกรางวัลนะครับ ตรงที่มันขึ้นว่า New นี่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้คือผมเป็นแค่ VIP 0ครับ มันเลยมีแค่บัตร TrueMoney 50 บาทให้แลก แต่ถ้า VIP เยอะขึ้นไปนี่มันจะมี มากถึงบัตร TrueMoney 500 บาทเลยนะครับ อ๋อ แล้วตรงนี้คือมันชิงรางวัลนะครับ คือเกมจะสุ่มแจกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองมา แลกบัตร TrueMoney นี้เลยนะครับ กดยืนยันเลยนะครับ โอเคครับ แลกสำเร็จนะครับ ก็กดได้รับเลยนะครับ ก็บัตร TrueMoney นะครับ จะส่งมาทางตู้จดหมายนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากด แสดงรหัสบัตรเลยนะครับ ก็ให้เราตัวเลขไปเติมครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเติมครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่หน้าเติมเกมเลยนะครับ โอเคครับ เพื่อนๆ ผมก็คัดลอกตัวเลข พินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ การเติมนะครับ ก็กดมาตรงร้านค้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดไปตรงที่ True Money นะครับ แล้วก็เลือกราคาที่เราจะเติมนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น 50 บาทนะครับ ก็ผมจะ วาง เลขบัตรเลยนะครับ กดตกลงเลยนะครับ โอเคครับก็ เป็น VIP 1เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคครับเป็น VIP 1เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ ผมลืมบอกไปนะครับว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยนะครับเชิญ1คนนะครับจะได้ตั๋ว R นะครับ 2,000 ใบนะครับ เชิญ1คนจะได้ตั๋ว R 2,000 ใบนะครับ และ ตั๋ว R เนี่ยคือมัน แลกเป็นชิปก็ได้นะครับเนี่ยนะครับ แล้วชิปเนี่ยครับชิปก็มาแลกเป็นบัตร True Money ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องเอา ตั๋ว R มาแลกเหมือนผมก็ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆผมเป็น VP 1บัตร True Money 50กับ90แล้วก็150มันมีเพิ่มมาแล้วนะครับแล้วก็มีโทรศัพท์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ และสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม จะบอกวิธีการใส่โค้ดรับชิปฟรีนะครับ 100,000 ชิปนะครับวิธีการใส่โค้ดนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาตรงคำว่าโค้ดโปรโมทเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับมันก็จะมีช่องใส่โค้ดนะครับให้เพื่อนๆนะครับใส่โค้ดตามที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับหรือเพื่อนๆจะใส่โค้ดของ เพื่อนของเราก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่โค้ด PMC ของผมก็ได้นะครับใส่โค้ด PMC ของเพื่อนของเราก็ได้นะครับ โอเคใส่เสร็จแล้วก็ให้กดคำว่าส่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับและให้เรากดออกมานะครับแล้วกดมาตรงที่ตู้จดหมายนะครับ กดเข้าไปนะครับมันก็จะได้รับชิปนะครับ 100,000 ชิปนะครับเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะได้ชิป 100,000 ชิปไปฟรีๆเลยนะครับก็สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ